พามาชมบ้านเดี่ยวหรู 2 ชั้นสไตล์ Luxury Nordic คุณภาพชีวิตที่คุณเลือกได้บนทำเลที่เดินทางสะดวก
กับที่นี่บางกอกบูเลอวาร์ดรามอินทรา-วัชรพลครับ
โครงการบ้านที่คุณจะได้สัมผัสถึงความปลอดภัยและสบายใจ ตั้งแต่เมื่อเข้าโครงการอย่าง Double Security มีกล้อง CCTV โดยรอบ ยูนิตน้อยมีความเป็นส่วนตัว และคลับเฮาส์ที่สวยพื้นที่กว้างใหญ่ตั้งตระหง่านอยู่ด้านหน้าโครงการ แรงบันดาลใจจากสถาปัตยกรรมแห่งเมือง SEVILLA ประเทศสเปนครับ วันนี้พาทุกคนมาชมแบบบ้านหลังใหญ่สุดพื้นที่ใช้สอย 315 ตารางเมตร 5 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ 3 ที่จอดรถ มี 1 ห้องแม่บ้านด้วยนะ พื้นที่ภายในบ้านนะครับจะเห็นเลยว่าแสงจากธรรมชาติเนี่ยส่องสว่างเต็มตัวบ้านเลย เนื่องด้วยการติดตั้งกระจกหน้าต่างบานเลื่อนบานใหญ่เลยนะครับที่ให้มารอบบ้าน ส่วนพื้นที่ในบ้านเองเนี่ยก็กว้างขวางครับ อย่างห้องนั่งเล่นเชื่อมต่อมาพื้นที่รับประทานอาหาร ให้พื้นที่มาขนาดใหญ่เลยครับ สามารถออกแบบปรับเปลี่ยนให้มีเคาน์เตอร์บาร์สายปาร์ตี้น่าจะชอบ เชื่อมต่อไปที่ห้องครัว ก็จะได้พื้นที่ด้านล่างที่connect กันไปทุกส่วนเลยล่ะครับ ยังมีอีกหนึ่งห้องนอนล่างที่เข้าออกได้สะดวก ไว้ให้ผู้สูงอายุหรือห้องทำงานแยกก็ได้ ส่วนชั้น 2 เมื่อขึ้นมาก็เจอกับ Family Area ออกแบบได้ตามสไตล์ค่อนข้างกว้างเลยล่ะครับ ให้สมชื่อกับบ้านเดี่ยว Luxury หน่อยมาดูห้อง Master Bedroom สิครับ เพดานสูงโปร่งสุดๆเลยครับ จากการออกแบบหน้าจั่วทรงสูง ให้ความรู้สึกถึงความโล่งสบายและพื้นที่ในห้องนี้เนี่ยก็เป็นครึ่งหนึ่งของชั้น 2 เลยล่ะครับ ยังมี Walk-in Closet พื้นที่แต่งตัวและระเบียงอยู่ด้านหน้าสำหรับห้องนี้ครับ อีกฝั่งหนึ่งของชั้น2เนี่ยจะเป็นห้องนอนที่ 2 และ 3 ครับ แต่ละห้องเนี่ยนึกว่าห้องนอนหลักเนี่ยเพราะว่ามีพื้นที่กว้างครับ และแต่ละห้องนอนเนี่ยนะจะมีห้องน้ำในตัวเลยแหละครับ จะเห็นได้ชัดเลยครับว่าบ้านของที่นี่นอกจากจะสวยงามแล้วยังคำนึงถึงพื้นที่ของผู้อยู่อาศัยจริงๆ และหากคุณกำลังมองหาบ้านเดี่ยวที่มีความเป็นส่วนตัวบนทำเลศักยภาพ เดินทางเข้าออกสะดวกอย่างถนนจตุโชติด่านจตุโชติด้านหน้าโครงการเลยครับ ไม่อยากให้พลาดที่นี่โครงการบางกอกบูเลอวาร์ดรามอินทรา-วัชรพลครับ